ที่กระเป๋าไว้ เอามานี่มา
เดี๋ยว
กลับไปนะ กรอบมีกระเป๋าไหม
ครับระวังพื้นต่างระดับด้วยนะครับเส้นที่ตีไว้สีเหลืองดำคือพื้นต่างระดับนะครับขอทุกท่านเดินด้วยความระมัดระวังทุกท่านนะครับ พื้นที่ตีเส้นไว้สีเหลืองดำนะครับพื้นต่างระดับนะครับทุกท่านเดินด้วยความระมัดระวังทุกท่านนะครับ
แบ่งขอบคุณนะคะ พี่ไก่น้องไก่พี่ไก่ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
ในนามของครอบครัวจารุจินดานะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณแขก